วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ตั้งแต่ ตอนต้นเดือนกันยาตั้งแต่ตอนโน้นผมไปถ่ายไว้ แต่ว่าไม่ได้เอามาตัดแล้วก็โพสต์ลงให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าวันนี้ว่างๆก็เลยเอามาตัดแล้วก็ให้ดูนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมตอนนั้นนะหนักมาก หนักกว่าหลาย ๆ ปีที่ผมเคยเห็นที่นี่แล้วคนที่เขาเคยอยู่มาก่อนเขาบอกว่ามันหนักมากเหมือนกันนะครับ ไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยว เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมณตอนนั้น <laughs> วันนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ
Tell the money's right here, baby.
โอ้โห น้ำขึ้นมา อันนี้น้ำท่วมมาจนถึงหน้าห้องเลยนะฮะ ขอนแก่นวันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนก็ไม่ได้ตกแรง แต่มันตกเรื่อยๆ มันตกนาน มันก็เลยท่วม เมื่อคืนนี้กลับมาก็ตีหนึ่งตีสองนะครับ อาบน้ำเสร็จนอนตีสาม ตื่นเช้ามาฝนตกเลย ดีที่งูไม่ได้โดนซัดขึ้นมานะ ท่วมหมดเลย ไม่เห็นอะไรเลย น้ำมันลึกอยู่นะ แต่ว่ามันสกปรกนิดนึง มันไม่เหมือนกับที่สวน น้ำที่สวนนี่ ฮะ น้ำที่สวนนี่ยังอันนั้นกว่า ยังสะอาด มันยังน่าเดินข้าม อันนี้ไม่ใช่ละ น้ำแบบยัง เน่าเลย เออ ใช่ น้ำส้วมน้ำอะไร ตาหน่อยก็มาบ่ได้เนาะ พ่อใหญ่น้อย <laughs> น้ำท่วม เดี๋ยวก็บ่เลิกปานใดหัวเข่า ประมาณเข่า เออ มันมาไม่ได้ มันต้านน้ำ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างนอกนะครับ ว่าสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไง น้ำก็ไม่ไม่เยอะนะเนี่ย เพียงเข่า ประมาณเข่าตรงนั้นก็ไม่เยอะเหมือนกัน ก็เดินได้ ก็เดินได้ เฮ้ย อืม สถานการณ์ สถานการณ์ขอนแก่นตอนนี้ก็ไม่ต่างกันนะ หลายๆที่ผมว่า ฝนตก ทั้งคืนขนาดนี้ หลายๆที่ในเมืองก็คงท่วมอ่ะ แล้วก็ใครที่อยู่ตรงลุ่มตรงนี้ก็จะ ได้รับการช่วยเหลือ เขาจะมีเรือ ขนาดมีเครื่องสูบน้ำนะ มีอะไรสูบไว้ตั้งสองเครื่องก็ยังไม่ทันนะครับ ก็คือมันมาทีเดียวเลยคืนเดียวเลยมั้ย มาแบบพรวดเลย มาแบบตั้งตัวไม่ทัน
ชั่วโมงนึงสี่สี่ชั่วโมง
เออแป๊บเดียว
มันเคลื่อนเข้ามา
เนี่ยแถวเนี้ยเรื่องความลึกไม่ต้องพูดถึงเลย ลึกชิบหายเลยขนาดน้ำยังไม่ท่วมยังลึก ยังไม่หนาปากซอย รถท่วมหมดเลย อันนี้หน้าโบสถ์ของเรา ก็ขึ้นไปเยอะอยู่นะ เท่ากันกับสมัยก่อนที่ผมมาช่วงแรกๆ น้ำท่วมเต็มเลย อาจจะเยอะกว่าด้วย อันนี้เยอะกว่าสมัยตอนที่ผมมา คิดไว้แล้วแหละเมื่อคืนนี้ยังไงมันก็ต้องตก อันนั้นฝั่งในเมืองนะครับ ในเมืองนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
ได้ปลา
โอ้มึงสิห่วงป้าอยู่ โอ้น้ำข้างน้ำข้างใต้นี่พัดแรงนะเนี่ย ดูดเลย มวลน้ำมหาศาลเลย บ้านพี่ตุ้มโดน <laughs> นี่พี่ตุ้ม เซ็กซี่เลยเธอ <laughs> ปูปลาโต นี่นี่มันบ่อน บักไงเลย บ้านแถวนี้ หมดเลย ชั้นสองเผลอๆขึ้นถึงชั้นสองเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงบ้านตรงนี้ก็เสร็จเหมือนกันข้างไปข้างในเนี่ย ไม่คิดว่าจะท่วมขนาดนี้นะ เขาก็อุตส่าห์ลอกท่อลอกอะไรเรียบร้อยทำก็ยังท่วม โอ้แหงเลิกไม่ต้องหูแหงเลิก แหงบ่อขยะซ้ำบ่ไปบ่ไป ฮะ อืม รถเก๋งคันนั้นจอด <laughs> ไฟตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ
เจ็ตสกีพอดีขี่เลย
อืม
<laughs> ขี่เรา
วันนี้แล้วเขาด่าหัว
ขี่เราเมื่อ
ขืนมันเด้ โอ้ โอ้ยยังดอกมาหาขอเหือนอยู่เปิดประตูไปก็ได้
มันก็ไม่เขาดอกเขาจะเขาเนี่ย
เป็นหยังมัน มันคือบุขืนเหือ นี่โรงเรียนคนตาบอดนะครับ เออไม่ใช่โน่นโรงเรียนคนตาบอดแต่ว่ามันก็ซอยเดียวกันอ่ะมันทะลุถึงกัน โรงเรียนคนตาบอดนะหลังโน้น
เออน้ำลายเนาะ
เหม็น
เป็นตะลิด
เหม็นชิหายเลย บ่จักน้ำส้วมน้ำหยังเนาะ
ก็ขี้บงกือ
นั่นแหละ ลึกลึกลึกนี่ไงผอผอผอโรงเรียนคนตาบอด
พอเทศบาล
เหรอแม่นบ่ มาริวันก็ใช่ย่อยนะเนี่ย หน้าซอยเนี่ย
โอ้น้ำลายแห้ง
อืม ความช่วยเหลือก็เข้ามาตลอดจาก เทศบาลจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาช่วยเหลือ ชาวบ้านเอาเรือเอา รถดับเพลิงมา ขนคนออกไป เนี่ยเขากำลังขนคนออกไปอยู่ด้านหลังผม เบอร์ หนามันตะ ร้านค้า
เออข้างหน้าคือสินะ
เออ ตั้งแต่ผมมาขอนแก่นนะผมไม่เคยได้มาเดินน้ำท่วมที่เยอะขนาดนี้
กำลัง เข้ามาใส่เกือบ
อ๋อฮะ
ได้ไหม
อีกเลนหนึ่งคือท่วมอย่างหนักเลยใช้ไม่ได้ละโอ้รถเต็มเลย ก็คือฝั่งเข้าเมืองตอนนี้คือเข้าไม่ได้เลยนะครับ นี่ถนน ไอ้เกาะกลางนี่ถึงขั้นล้นเลยนะเนี่ย อันนี้ฝั่งขาออกเมืองนะครับโอ้ ตอนนี้ สิบโมง รอดไม่รอด รอดไหมเนี่ย รอด <laughs> ไม่รอด ตรงถนน ซอยที่ผมมาเมื่อกี้ซอยโรงเรียนคนตาบอดมันยังดีนะที่น้ำมันยังมีที่ระบายออกเยอะนะครับออกไปทางหนองโคตรแต่ว่าอันนี้คือทางระบายแค่นี้เองนี่ไงเล็กๆแค่นี้ คือสถานการณ์น้ำตอนนี้ไม่มีวี่แววจะลดเลยเพราะว่ามวลน้ำจากฝั่งนี้ไหลลงมาฝั่งนี้นะครับและฝั่งนี้ก็ไหลต่อลงไปเรื่อยๆจนถึงซอยโรงเรียนคนตาบอดที่เราผ่านมาเมื่อกี้แล้วโรงเรียนคนตาบอดก็ไหลต่อไปจนถึงหนองโคตร
โอ้ไปเข่า ไปเข่าบอลหนาคำไผ่บ่ อะไรนะครับ ไปได้ครับผม ไม่ลึก มาถึงตรงนี้น้ำก็ไม่เยอะแล้วนะครับ รถก็สามารถวิ่งได้สะดวก ขาออกจากเมืองนี่คือโล่งเลยแต่ว่าขาเข้านี่แน่นสนิท ก็ที่เหลือก็รอน้ำระบายแค่นั้นเอง ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยในนานหน่อยในการระบายน้ำออกนะครับเพราะว่า น้ำมันมาเรื่อยๆเลย ตรงไหนครับพี่ ไทยพิพัฒน์ใช่ไหมไทยพิพัฒน์หน้าไทยพิพัฒน์เข้าได้ครับแต่ว่าซอยไม่แนะนำ รถหลายคันก็จอด เช็คป้ายนะครับส่วนมากเวลาน้ำท่วมป้ายรถเนี่ยจะพัง จะหาย อันนี้คือป้ายก็ยังอยู่ ออฟโรดออฟโรดคันนั้นน่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่นะ คันสีเงินสีไอ สีส้ม แต่ตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วแบตก็ใกล้จะหมดด้วยเช่นเดียวกัน เห็นอนาคตมันละ ขับก็ขับ ดีๆหน่อยทุกคนก็รีบเหมือนกันแหละ ลุยน้ำท่วมมาตั้งแต่เช้าเลยเหนื่อยมากเลย ก็เลยมาแวะกินเซียงจีร้านนี้เขาบอกว่าอร่อย โอเค เร็ว อย่างร้อนเลย
นี่คือบรรยากาศตอนเย็น ห้าโมง จะหกโมงของ สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านคำไฮนะครับ ที่ขอนแก่นผมก็เงียบไปเพิ่งลุกขึ้นมาน้ำก็ยังลดนิดเดียวเอง
และนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับสถานการณ์ที่อยู่ในละแวก ใกล้ๆที่ผมอยู่นะครับผมรอบๆบ้านนี้ไปถ่ายก็ไปถือแบตไปไม่พอนะครับแบตหมดก่อนก็เลย ถ่ายได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมแล้วสถานการณ์ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ คาดการไว้หรือข่าวเขาออกไว้น้ำมันก็มาแป๊บเดียวนะครับขังอยู่สองวันวันที่สามก็ลดวันที่สี่ก็หายไปหมดเลยนะครับน้ำก็มีขึ้นลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผม สำหรับ คลิปของวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งผมอยู่ขอนแก่นนะถ้าใครอยู่ขอนแก่นฝาก สวัสดีเฮลโลทักทายกันด้วยนะครับบ๊ายบาย